วันนี้แจ็คทำผัดเผ็ดปลาดุกสดพร้อมบอกวิธีการล้างคาวปลาดุกให้หมดจดคลิปนี้สำหรับปลาที่หั่นเป็นชิ้นแล้วนะครับเคยล้างคาวไปแบบเป็นตัววันนี้สอนแบบเป็นชิ้นๆบ้างครับเพราะหลายท่านถามว่าถ้าเป็นชิ้นๆทำยังไงไปดูกันได้เลยครับแจ็คซื้อปลาดุกสดมาจากตลาดสองตัวนะครับน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมแม่ค้าสับเป็นชิ้นๆแบบนี้มาให้เราจะล้างทำความสะอาดด้วยเกลือนะใส่เกลือลงไปแล้วใช้มือขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันอันนี้คือวิธีการล้างรอบแรกนะล้างด้วยเกลือกับน้ำเปล่าสำหรับใครที่ทานปลาดุกแล้วไม่ซีเรียสอะไรมากล้างแค่นี้ก็พอนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นของปลาดุกเนี่ยเดี๋ยวแจ็คจะบอกอีกหนึ่งวิธีคือการลวกน้ำร้อนไหนๆวันนี้เราก็จะลวกน้ำร้อนนะครับเพราะฉะนั้นขยำเกลือและล้างน้ำเปล่าสัก สองสาม รอบก็พอครั้งที่แล้วล้างคาวปลาแบบเป็นตัวไปแล้วและมีคนถามว่าถ้าแบบหั่นชิ้นจะทำยังไงทำตามแจ็คเลยครับก็ให้เรานำปลาลงไปลวกในน้ำร้อนนะครับใช้เวลา สามถึงห้า วินาทีอันที่จริงใช้เวลา สาม วินาทีก็พอนะครับข้อควรระวังอย่าลวกนานนะถ้าลวกนานหนังจะเละเกินไปนะครับ สามถึงห้า วินาทีจะได้แบบนี้ให้เราสังเกตนะครับหนังปลาดุกจะขาวขุ่นขึ้นมาถ้าลองใช้นิ้วขูดเมือกจะหลุดออกตัวนี้คือเมือกคาวปลานะครับถ้าเราเอาสิ่งนี้ออกไปเนี่ยกลิ่นคาวปลาจะลดลงเยอะมากๆแทบจะไม่เหลือเลยวิธีนี้ใช้ได้ดีกับปลาหนังนะครับปลาหนังคืออะไรก็คือปลาที่ไม่มีเกล็ดนั่นแหละครับวิธีการล้างออกก็คือเปิดน้ำไล่แบบนี้ได้เลยนะเดี๋ยวตัวเมือกที่เป็นฟิล์มเนี่ยเขาก็จะหลุดออกง่ายๆเพื่อนๆลองสังเกตดูสิครับเปิดน้ำแค่นี้ก็ออกหมดแล้วเอามือขัดๆถูๆเพียงเล็กน้อยแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูชิ้นปลาของเราหนังจะสะอาดแล้วก็ไม่ลื่นหมดเมือกคาวปลาไปแล้วและนี่ก็คือปลาที่เราล้างเมือกคาวออกแล้วนะครับผิวจะไม่ลื่นแบบนี้เลยส่วนที่เป็นชิ้นเล็กๆก็ทำเหมือนกันเลยนะครับใช้ตัวน้ำก๊อกไล่ฟิล์มบางๆออกไปวิธีนี้ทำง่ายมากๆเลยนะเพื่อนๆทำแบบนี้ให้ครบทุกชิ้นเพื่อนๆก็จะได้ปลาดุกที่ไร้เมือกและกลิ่นคาวชิ้นปลาดุกที่เราได้ก็จะขาวสะอาดแบบนี้เลยนะเพื่อนๆเนื้อจะไม่ลื่นและก็ไม่มีกลิ่นคาวเพื่อนๆสามารถนำไปทำได้หลายเมนูเลยนะใครชอบใจวิธีนี้กดแชร์เก็บไว้นะครับลองเอาไปทำตามกันดูทีนี้เราไปเริ่มผัดกันได้เลยตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยครับพอกระทะร้อนใส่พริกแกงเผ็ดลงไปสามช้อนโต๊ะอันนี้แจ็คผสมกะปิเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆตามด้วยพริกแกงใต้อีกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะและแจ็คจะเพิ่มพริกแดงจินดาโขกประมาณสี่เม็ดเพิ่มความเผ็ดร้อนลงไปนะครับถ้าพริกแกงเผ็ดใครยังไม่ได้ใส่กะปิเนี่ยใส่ลงไปครึ่งช้อนโต๊ะนะครับขั้นตอนนี้แจ็คจะผัดให้พริกแกงสุกหอมเลยใช้ไฟกลางนะครับเพื่อนๆพอพริกแกงของเราสุกหอมดีแล้วเนี่ยใส่น้ำเปล่าตามลงไปเลยนะครับปริมาณของน้ำเปล่าก็ไม่ต้องใส่เยอะเกินไปให้พอดีกับเนื้อปลาหรือท่วมเนื้อปลานิดหน่อยนะครับส่วนแจ็คจะกะให้ท่วมเนื้อปลาปริมาณน้ำเปล่าจะประมาณเจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะครับจะค่อนข้างจะใส่น้ำลงไปเยอะหน่อยเพราะว่าชอบเอามาคลุกข้าวอร่อยมากๆเลยคนคลุกเคล้าเล็กน้อยเข้ากันดีแล้วใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครึ่งช้อนโต๊ะปริมาณน้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะนะไม่ต้องการให้หวานตามด้วยผงปรุงรสครับครึ่งช้อนโต๊ะและเกลือป่นอีกเล็กน้อยครับไม่ถึงครึ่งช้อนชานะส่วนน้ำปลาจะใส่ขอบกระทะหนึ่งช้อนโต๊ะสาดลงไปบนขอบกระทะเนี่ยกลิ่นมันหอมมากๆเลยนะเพื่อนๆใครชอบผงชูรสเติมผงชูรสเพิ่มได้นะคนคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็รอให้น้ำเดือดพอน้ำเดือดแล้วใส่ปลาลงไปได้เลยและตัวนี้ขาดไม่ได้เลยกลิ่นหอมมากๆพริกไทยดำโขกละเอียดใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครับและลืมไม่ได้กระชายซอยหนึ่งกำมือใส่ลงไปเลยนะเราจะไม่คนนะกดกดขยับขยับนิดหน่อยก็พอแล้วก็ใช้ไฟแรงได้เลยน้ำจะได้เดือดขึ้นมาปลาจะได้สุกไวเมนูนี้ใช้เวลาไม่นานครับปลาสุกง่ายพอน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้ใบมะกรูดฉีกครับใส่ลงไปประมาณสี่ ถึงห้า ใบ ใส่เยอะได้นะกลิ่นจะได้หอมโรยหน้าแต่งสีสันด้วยพริกชี้ฟ้าแดงสักหนึ่งเม็ดครับหั่นแฉลบแบบนี้อย่างที่แจ็คบอกไว้นะครับแจ็คชอบให้น้ำเยอะหน่อยคลุกข้าวอร่อยมากๆเวลาชิมแล้วเนี่ยอืมอร่อย <laughs> พอปลาเริ่มเซ็ตตัวแล้วเนี่ยคนพลิกกลับด้านได้เลยนะปลาจะได้สุกทั่วถึงครับและส่วนกระทะที่แจ็คใช้นะครับเป็นกระทะสแตนเลสตาจรวดใช้ขนาด สามสิบหกเซนติเมตรครับราคาแค่สองร้อยกว่าบาทอันนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยกดสั่งซื้อได้เลยนะแจ็ควางช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ขั้นตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องชิมรสก่อนรสชาติโอเคแล้วหรือยังถ้ายังไม่โอเคจะได้ปรุงเพิ่มพอชิมแล้วโอเคครับไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วคนคลุกเคล้าอีกเล็กน้อยไม่ต้องคนเยอะไม่ต้องคนแรงนะครับเดี๋ยวปลาจะเละและแค่นี้ก็พอแล้วครับใส่พริกไทยอ่อนลงไปอีกเล็กน้อยแจ็คเพิ่มความหอมด้วยใบโหระพาครับหนึ่งกำมือ
ให้ ไม่
ใส่ลงไปตอนน้ำเดือดๆแบบนี้เลยนะแล้วก็คลุกเคล้าให้ใบโหระพาเนี่ยโดนความร้อนทั่วๆขั้นตอนนี้กลิ่นหอมมากๆเลยนะเพื่อนๆและดูผัดเผ็ดของแจ็คดิน้ำอย่างเยอะใครไม่ชอบน้ำเยอะแบบนี้ก็ได้นะเพื่อนๆไม่ต้องใส่น้ำเยอะแต่ลองเถอะครับน้ำเยอะๆเนี่ยเราคลุกข้าวอร่อยจริงๆพอใบโหระพาโดนความร้อนทั่วแล้วเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยปิดแก๊สได้เลยนะเพื่อนๆสูตรที่แจ็คทำออกมาในวันนี้อร่อยมากเลยรสชาติผัดเผ็ดออกมาเผ็ดและกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยนะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยครับนัวมากๆทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยคือว่าเด็ดเลยอยากให้เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูทั้งวิธีล้างปลาและวิธีผัดทำง่ายมากๆวันนี้ต้องขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับสวัสดีครับ